ฝรั่งหงเป่าสือนี่ครับ จะเป็นฝรั่งพันธุ์หนักนะครับ นะครับ เป็นฝรั่งพันธุ์หนักคือ จะให้ผลผลิตที่ หกถึงแปด เดือนนะครับเป็นฝรั่งที่ที่ออกช้าหน่อยกว่าทุกทุก กว่าทุกพันธุ์นะครับในฝรั่งไส้แดงตระกูลไต้หวันนี่นะครับเป็นฝรั่งพันธุ์หนักถือว่าเป็นฝรั่งพันธุ์หนักนะครับ ลักษณะผลของเขานี่จะกลมแป้นนะครับ น้ำหนักจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ลูกต่อกิโลก็แสดงว่า น้ำหนักนี่ลูกนี่เขาจะไม่ จะไม่ใช่ ฝรั่งที่โตที่สุดนะครับ ถ้าสี่ลูกต่อกิโลนี่ก็ประมาณสองขีดครึ่งนะครับถือว่า เป็นลักษณะหนึ่งนะครับ เป็นเป็นลูกที่ไม่ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับมันพอเหมาะนะครับ พอเหมาะพอคำพูดง่ายๆนะครับผมถือว่าเป็น เป็นฝรั่งที่ ที่ลูกไม่โต และก็ไม่เล็กนะครับ คนหนึ่งนี่กินลูกหนึ่งนี่พอดีนะครับกินพอดีเราจะ เราจะเอาลูกมากินเราอยู่คนเดียวนี่บางทีถ้าใหญ่มากเราก็ไม่กล้ากินต้องรอมีสามสี่คนเราถึงจะพา เราถึงจะเอามากินแต่ฝรั่ง อ่าหงเป่าสือนี่ผมถือว่าเป็นพอดีคำ นะครับพอดีคำ นี่เป็นคำเปรียบเทียบนะครับไม่ใช่ว่ากินคำหนึ่งลูกหนึ่งนะครับ คือคือเราก็ สับออกมาเป็นชิ้นๆนั่นแหละแต่แต่ลูกหนึ่งเรากินพอดีนะครับ ไม่น้อยเกินไป ไม่มากเกินไปนะครับลักษณะกลมแป้น นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นลักษณะเด่นนะครับที่ผมผมให้ว่า ว่าทำไมเขาถึงจะจะเป็นที่นิยมนะครับ ลูกลูกโตเกินไปก็ ก็ไม่ไม่ไม่น่ากินนะครับ ลักษณะของเขานี่จะใบใหญ่นะครับใบใหญ่หนาอันนี้คือเป็นลักษณะเด่นของของของฝรั่งพันธุ์นี้เลย ไปไป ตั้งเปรียบเทียบกับฝรั่งพันธุ์อื่นนี่ จะเห็นได้ชัดชัดเจนนะครับใบเขาใหญ่ๆหนาเพราะฉะนั้นนี่เขาจะหาอาหารเก่งความทนทาน ต่อโรคและแมลงนี่ก็ก็จะมากกว่าพันธุ์อื่นนะครับหนาใหญ่เลยนะครับเขียวนะครับอันนี้คือลักษณะของของใบเขา ใบใหญ่นี่หนาถือว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องเด่น ลำต้นเขาจะอวบแข็งแรงนะครับใครที่ปลูกไปแล้วจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่า ว่าฝรั่งพันธุ์นี้นี่ ใบใหญ่หนาลำต้นอวบแข็งแรง หาอาหารได้เก่งดงดังนั้นเขาจะเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ นะครับใครเอาไปปลูกนี่จะเห็นได้ชัดเจนเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะเด่นของฝรั่งพันธุ์นี้นะครับ ปลูกและเหมาะสมกับ ภูมิอากาศของประเทศไทยด้วยนะครับปลูกในประเทศไทยนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแต่แต่แต่เรื่องสภาพอากาศนี่ ฝรั่งเป็นพืชเมืองร้อนอยู่แล้วครับ ไม่ว่าพันธุ์ไหนก็ปลูกใช้ได้ดีด้วยนะครับ ทนน้ำท่วมด้วยนะครับ น้ำท่วมขังนี่น้ำแฉะๆปลูกได้ดินเกือบทุกประเภทนะครับ ลองไปปลูกดูนะครับ ที่สวนผมในดินจะเป็นกรดนิดๆนะครับ พี เอช ค่า พี เอช อยู่ประมาณเจ็ดเศษๆนะครับเกินเจ็ดนะครับเจ็ดนิดๆเขาก็เจริญเติบโตไม่แสดงอาการเลยนะครับ อันนี้นี่ อันนี้หลักคือเหตุผลหลักอีกอันนึงที่ ที่ผมให้ว่า เราไปปลูกเรา ปลูกแล้วนี่เมื่อมีการเจริญเติบโตเร็วเกิน ทนทานเพราะฉะนั้นต้นทุนนี่เราก็ก็ไม่มากนะครับ อันนี้ผมปลูกลงเข่งนะครับผมถึงปลูกลงเข่ง ครับ อร่อยที่สุด นะครับจากการดูจากการศึกษาประวัติข้อมูลของของฝรั่งตรงนี้ ผู้ที่ได้ชิม ไม่ว่าจะเป็น นักชิมไม่ว่าจะเป็นชาวสวนเองจะให้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นฝรั่งที่อร่อยที่สุด ในตระกูลไส้แดงนะครับในช่วงนี้นะครับ อย่างฝรั่งเฟินลงมี่ที่มาหลังนี่ มาหลังๆนี่ถ้าถ้าให้เปรียบเทียบความอร่อยแล้ว ก็ก็ยังสู้สู้เขายังให้คะแนนนะครับ ถ้าลองเข้าไปศึกษาใน Google ดูไปลองไปดูข้อมูลดูก็ได้นะครับ คำว่าอร่อยที่สุดนี่ไม่ใช่ว่าผมตั้งขึ้นมาเองนะครับ สำหรับในตัวผมเองผมก็ก็ให้ว่าเป็นอร่อยที่สุด กินแล้วจะชอบ นะครับ มันเป็นยังไงถึงถึงบอกว่าอร่อยที่สุด ความหวานนะครับพอเรากินแล้วถ้าถ้าหากได้ ได้ ได้ลูกได้ผลที่ มีความแก่พอดีนะครับ มีความแก่พอดีความหวานของเขาจะสูงสุดสูงกว่า กว่าพันธุ์อื่นเลยนะครับหวานแล้วก็กรอบ แล้วจะมีกลิ่นหอมจางๆเนี่ยนะครับเป็นกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะครับ ถ้าในความคิดของผมเหมือนกลิ่นสตรอเบอรี่ จางๆนะครับ บางคนก็บอกว่า กลิ่นอย่างนั้นกลิ่นอย่างนี้แต่แต่ในความรู้สึกส่วนตัวของผมผมจะคิดอย่างนั้นแล้วก็ฉ่ำน้ำนะครับจะมีน้ำ นะครับ อันนี้คือคือถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดก็ว่าได้นะครับของ ของหงเป่าสือนะครับ หวานกรอบกลิ่นหอมฉ่ำน้ำ นี่แหละคือคือ คือเหตุผลหลัก เด่นๆ ที่สุดในเรื่องความรสชาตินะครับ อีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็น เป็นเป็นลักษณะเด่นของเขาก็คือ เมล็ดน้อยครับ สังเกตดูที่รูปนะครับแทบจะไม่มีบางแทบจะไม่มีเมล็ดเลยนะครับ มีอยู่แต่เมล็ดน้อย บางคนเนี่ยอยู่ ถ้าใครไปเห็น ชาวสวนบางคนเอามาขายบางคนเขาก็บอกว่า ฝรั่งไร้เม็ด นะครับ คือเม็ดน้อยครับมีเม็ดเดียวแต่ว่าเมล็ดน้อยนะครับ อันนี้ก็สำหรับ นักชิมเพื่อสุขภาพอย่างคนนี่ไม่ชอบ ไม่ชอบฝรั่งเพราะว่ามันมีกลัวว่าไปตกในไส้ติ่งทำให้เป็นไส้ติ่งได้ง่ายอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งซึ่งสมัยเด็กๆเนี่ยผมเคยได้ยินผู้ใหญ่เขาพูดกัน นะครับ จะชอบมากเนื่องเนื่องจากเหตุผลว่าเมล็ดน้อยนะครับ เมล็ดน้อย